ในขณะนี้นะครับเครือข่ายโรงพยาบาลชุมชนได้มีการ รวมตัวกันนะครับเป็นเครือข่ายที่อยากที่จะทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนที่อยู่ภายในอำเภอนะครับกลุ่มเปราะบางเป็นกลุ่มหนึ่งที่พวกเราให้ความสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้พิการนะครับณวันนี้เนี่ยเรามีการรวมตัวกันของโรงพยาบาลประจำอำเภอและรวมถึงโรงพยาบาลจังหวัดในบางส่วนนะครับในการที่จะทำงานที่สำคัญเรื่องหนึ่งร่วมกันก็คือการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการนะครับโดยใช้โรงพยาบาลประจำจังหวัดและประจำอำเภอเป็นฐานในการพัฒนานะครับ โครงการนี้เป็นการร่วมมือขนาดใหญ่นะครับระหว่างเครือข่ายของโรงพยาบาลชุมชนซึ่งณปัจจุบันก็มีประมาณสักร้อยกว่าโรงพยาบาลนะครับกับร่วมกับทางกระทรวงพัฒนาสังคมผ่านทางกรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการนะครับนอกจากนั้นก็จะมีเครือข่ายนักธุรกิจมูลนิธิต่างๆนะครับรวมถึงสสสมาเป็นมาเป็น partner ในการที่จะพัฒนาโครงการนี้ร่วมกันนะครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่จะทำให้เกิดการจ้างงานนะครับโดยโรงพยาบาลจะทำหน้าที่ไป หาคนพิการที่มีศักยภาพเป็นคนดีมีความตั้งใจแต่ขาดโอกาสนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้มาทำงานในโรงพยาบาลโดยได้งบสนับสนุนผ่านกองทุนมาตราสามสิบสามและสามสิบห้านะครับในปัจจุบันนี้มีโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยประมาณสักหกสิบโรงพยาบาลนะครับแล้วเราก็ในปีที่ผ่านมาเรามีผู้พิการที่ได้รับการจ้างงานภายใต้โครงการนี้เนี่ยรวมๆกันประมาณสามร้อยคนนะครับกระจายไปทั่วประเทศนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีความคิดที่จะทำในสิ่งที่เรียกว่าการทำธุรกิจเพื่อสังคมนะครับโดยอาศัยโรงพยาบาลเป็นฐานนะครับ
อย่างที่โรงพยาบาลเราทำศูนย์บริการคนพิการทั่วไปเนี่ยซึ่งมันก็ทำให้เราสามารถที่จะดูแลผู้พิการได้อย่างครบวงจรนะครับเป็นต้นว่าถ้าผู้พิการซึ่งเกิดความพิการแล้วเนี่ยเราก็ทำยังไงจะฟื้นฟูสภาพเขาโดยใช้ทางด้านของระบบทางการแพทย์นะครับก็คือฟื้นฟูสมรรถภาพไม่ว่าเรื่องกายภาพบำบัดเรื่องของการเยี่ยมบ้านเรื่องของการติดตามนะครับเพื่อให้ผู้พิการเนี่ยมีสุขภาพหรือว่าฟื้นฟูสภาพให้กลับมาใกล้เคียงปกติหรือปกติมากที่สุด ขณะเดียวกันเราก็มองไปถึงในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพนะครับว่าเมื่อเขาใกล้เคียงปกติแล้วหรือปกติแล้วเนี่ยทำยังไงเราจะมีเรื่องของอาชีพรายได้รองรับเขาได้นะครับซึ่งเราก็ได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของ ไม่ว่าเครือข่ายเรื่องของการเกษตรอินทรีย์นะครับเกษตรอินทรีย์หรือไม่ก็เป็นต้นว่าเรื่องของการปลูกผักปลูกพืชรวมถึงเรื่องของการ ทำเรื่องของเย็บปักถักร้อยหรือว่าเรื่องของหัตถการต่างๆ
ก็จริงๆแล้วของโรงพยาบาลตากใบเนี่ยเราไม่ได้มีกิจกรรมมีโครงการที่ ทำร่วมกับพม.มาอย่างช้านานนะครับ ก่อนอื่นเลยนโยบายของโรงพยาบาลเนี่ยเราเชื่อว่าการที่จะสร้างสุขภาพที่ดีได้ในชุมชนเนี่ยมันต้องเกิดความเท่าเทียมในการดูแลกันก่อน กลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้คือคนพิการและผู้ด้อยโอกาส โรงพยาบาลตากใบจึงมีนโยบายในการที่จะ เน้นในกลุ่มคนพิการและผู้ด้อยโอกาสเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของคนพิการ เราจะเน้นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพในการที่จะมีชีวิตประจำวันให้เทียบเท่ากับคนปกติได้มากที่สุด นอกจากนี้นะครับเราก็ยังได้มีการทำ ธุรกิจเพื่อคนพิการในโรงพยาบาลเอง อย่างเช่นที่ท่านเห็นก็คือข้างหลังก็จะเป็นในเรื่องของร้านกาแฟนะครับของเราก็คือปันสุขคาเฟ่หรือ Kindness Cafe ที่เราเปิดโอกาสให้คนพิการและผู้ด้อยโอกาสได้มีส่วนร่วมในการที่มาฝึกเป็นบาริสต้าแล้วเราก็ใช้การร่วมมือกันระหว่างองค์กรต่างๆ ในการที่จะจ้างงานนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งของการขายเราก็คืนสู่เป็นค่าจ้างให้กับพวกเขาเหล่านั้น ส่วนหนึ่งเรานำมาวนเป็นค่าวัตถุดิบ แล้วก็เป็นค่าสถานที่ให้กับโรงพยาบาล ซึ่งเราเรียกได้ว่ามันเป็นธุรกิจที่เกื้อหนุนกันนะครับผม ในอนาคตเนี่ยเราก็อยากที่จะ ได้รับการสนับสนุนจากพม.ต่อไปนะครับผม โดยการที่ทำเป็นหน้าที่เป็นภาคีเครือข่าย และเราจะสัญญาว่าเราจะสนับสนุนโครงการทุกโครงการนะครับที่เราทำร่วมกันต่อไปในอนาคต เพื่อที่ทำให้คนพิการและผู้ด้อยโอกาสในชุมชนของเราเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปครับ ขอบคุณครับ
โดยโดยตัวเราเองถ้าหากว่ามีโอกาสได้ไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างนั้นหรือว่าไปช่วยเพื่อที่จะกระตุ้นให้เขากลับมาสู่การเป็น มีสิทธิ์หรือมีอะไรเท่าเทียมกันกับเพื่อนมนุษย์ต่างๆด้วยกันเนี่ยนะคะก็อยากจะอยากจะใช้ตัวเองตรงนั้นเป็นแรงผลักดันอีกหนึ่งแรงนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมเพื่อที่จะกลับเข้าสู่สังคมนะคะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นโครงการที่เกิดจากการที่เราร่วมมือกันในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาชีวิตคนพิการนะครับและที่สำคัญทุกโรงพยาบาลที่เข้าร่วมเนี่ยเราจะยกระดับให้เป็นศูนย์บริการคนพิการทั่วไปครับการยกระดับให้เป็นศูนย์บริการคนพิการทั่วไปจะทำให้เราสามารถที่จะทำงานอย่างเป็นระบบขึ้นและที่สำคัญสามารถเชื่อมต่อกับ อนุกรรมการ การดูแลผู้พิการระดับจังหวัดแล้วก็เชื่อมต่อกับแหล่งทรัพยากรต่างๆนะครับเพื่อที่จะนำทรัพยากรต่างๆเนี่ยมาดูแลคนพิการที่อยู่ในชุมชนได้ดียิ่งขึ้นครับ